ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่ๆทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรายการวิเคราะห์ SET และดูหุ้นท็อปด้วยนะคะ ดิฉันครูลามี่มาจากบริษัท Happy Stock นะคะสำหรับวันนี้ลามี่ก็จะมาแชร์เนื้อหา 3 ส่วนเลย 1. วิเคราะห์ SET Index วันนี้ตลาดเป็นไงบ้าง พี่ทุกคนเข้าใจแล้วเนาะ โอเค 2. ลงทุนหุ้นอย่างมีหลักการมีเหตุผล 3. เราจะมาดูหุ้นท็อปนะคะสำหรับหุ้นท็อปวันนี้นะคะมีคือ AH นะคะ SPACK IHL PIMO ALT SAT TISCO KCE นะคะ ถือว่าเป็นหุ้นที่แข็งแกร่งในของวันนี้ วันนี้ตลาดมันคือลงเลยนะ เดี๋ยวเรามีให้ดูว่าพี่ทุกคนดูว่าหุ้นวันนี้มีหุ้นลงเป็นแบบไหนบ้าง เดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะ ก่อนอื่นนะคะขอเตือนนิดนึง การลงทุนมีความเสี่ยง เราต้องรับผิดชอบทุนของเรา หุ้นที่พูดถึงในวิดีโอไม่ได้มีการชี้ขายซื้อหุ้นแค่เป็นตัวอย่างกรณีเรามาศึกษาวิธีการโปรแกรมแล้วก็ความรู้หุ้นเท่านั้นนะคะ โอเค ก่อนอื่นเราจะมาทำความรู้จัก Index First Stock Next ก่อนเนาะ Index First Stock Next อันนี้ช่วยเราวางแผนว่าช่วงนี้เราควรลงทุนไหม ลงทุนมากหรือว่าน้อย สไตล์เป็นยังไง แล้วก็ควรซื้อหุ้นกี่ตัวอะทีนี้นะคะ เรามาเข้าถึงของตรงนี้กันเนาะเข้าดูถึงของตัวนี้เข้าถึงกราฟหุ้น เราพิมพ์ว่า STO ได้เลยกด Enter พี่ทุกคนเห็นไหมคะ นี่คือจะเป็นเส้น parallel line นะคะ ที่ลามี่วาดไว้ที่ก่อนหน้านั้นที่วาดไว้เรียบร้อยละโอเค พี่ทุกคนลองดูนะคะสำหรับวันนี้ตลาดก็คือเปิดที่ 1,245 ซึ่งเราดูจากตรงนี้ได้เลยนะคะดูจากตรงนี้ได้เลยโอเค 1,245.4 เคยสูงสุดก็คือ 1,247.89 สุดท้ายปิดที่ 1,232.68 นะคะ ถือว่าก็คือเทียบกับเมื่อวันนะคะ ราคาปิดตรงนี้ แล้วก็วันนี้ถือว่าคือเปิดสูงมานิดนึง เปิดสูงเราก็จะปิดต่ำวันนี้ตลาดมันคือลงนะคะ <coughs> โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาทบทวน parallel line นิดนึงนะคะ นี่คือเป็นแบบ parallel line ที่ลาไม่ตีไว้ เดี๋ยวลาไม่สอนวิธีตีให้นิดนึงเนาะโอเคนะ วิธีตีก็คือว่าเราเลือกสีที่เราชอบนะคะ L ของตรงนี้ โอเค เราไม่เลือกเป็นสีม่วงเนาะ จะได้ดูชัดๆ แล้วเราต้องเลือกอันที่2ก็คือของตรงนี้จะเป็นเส้นไรนะคะ โอเค เราติดที่อ๋อ no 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 parallel line นะคะ เราต้องเลือกอันที่อันนี้ เดี๋ยวลามี่ก็จะเลือกของนี่คือเป็นขาลงเนาะ ลามี่ต้องเลือก lower channel 2 นะคะ เลือกอันนี้ ดูกันนะเลือกอันนี้เดี๋ยวเอาอันที่3เอาอันที่3อันที่3โอเคนะแล้วทีนี้เราก็จะสิ่งที่เราต้องการทำก็คือว่าเราสามารถหาจุดที่สูงตรงนี้1จุด แล้วอีกจุดหนึ่งคือจุดที่2ที่ฝั่งเดียวกันนะคะแล้วเราก็จะมาเลือกอีกจุดหนึ่งที่อยู่ฝั่งขวามือนะคะติ๊กเห็นไหมคะนี่ก็คือเป็นแบบ parallel line นะคะมันก็จะออกมาแล้วนะมันก็จะออกมาแล้ว เลยพี่ทุกคนลองดูนะคะสำหรับที่เป็นตลาดนี้ชนแนวต้านลงเห็นไหมคะชนแนวต้านลงชนแนวต้านตรงนี้ลง หลังสุดของตรงนี้ล่าสุดของตรงนี้เนี่ยลงมาตรงนี้ ล่าสุดตรงนี้ชนแนวต้านยืนไม่ได้แล้วก็ลงมาเห็นไหมคะรี parallel line มันก็จะมีแนวต้านสำหรับตัวราคาบางคนจะบอกว่าเรายังไม่เคยเรียนอันนี้มางั้นไม่เป็นไรทุกวันเราไม่ก็จะมาไปถึง ESP แล้วก็คิดเลย Bull and Bear Expert นะคะ Bull and Bear Expert มาที่คุยกัน ที่เรามาเตือนสมาชิกตั้งแต่ของตรงนี้นะคะก็คือริบบิ้นเขียวจนถึงปัจจุบันนี้พูดถึงทุกวันเลยนะคะก็คือว่าถ้าเป็นกรณีเป็นแบบนี้ช่วงนี้ก็คือ1คือไม่ซื้อหุ้น2ถ้าเราลงทุนหุ้นเราควรคือลงทุนน้อยนี่คือน้อยโอเคนะลงทุนน้อย ตัวหุ้นก็น้อยแนะนำคือเล่นสั้นนะคะเพื่อทางลดกำไรโอเคนะเพราะช่วงนี้ตลาดผันผวนเนี่ยขึ้นเดี๋ยวก็ลงขึ้นก็ลงมันผันผวนกำไรก็จะหายง่ายลีก็คือเสนอก็คือ แนะนำคือเล่นสั้นสำหรับลามี่เองก็คือหุ้นอาจจะ 10% ดูหุ้นช่องว่างเป็นอยู่ที่เท่าไหร่หรือ 20% high profit ก็ขายแต่ตอนนี้นะคะก็มีกำไรกลายเป็นขาดทุนได้อย่างเช่น SO นะคะ 9% ไม่ขายตอนนี้ก็ติดลบ 8% โอเค เดี๋ยวอันนั้นคือซื้อน้อยนะที่ทุกคนเคยจำได้เนาะที่บอกว่าเอ๊ะที่เรามาคุยกันนะคะสำหรับคือตัวนี้ ทีนี้นะคะ เรามาดูกันคืออะไร เรามาดูกันเราลงทุนหุ้นควรมีหลักการมีเหตุผลหลักการเราต้องรู้ว่าเราซื้อเพราะอะไรขายเพราะอะไรตอนที่เราซื้อเราต้องรู้จัก long term first short term next operator familiar long term first นะคะเราต้องดูจากริบบิ้นก่อนนะคะทีนี้เรามาดูหุ้นสำหรับวันนี้เราสามารถกดที่ธงชาติไทยของตรงนี้ได้เลยนะ กดที่ธงชาติไทยนะคะเราให้เขาหมุนเสร็จ 100% ก่อนเลย 100% ก่อนนะ100% เสร็จแล้วเป็นไงบ้างให้ทุกคนดูนะนี่คือเวลาของวันที่16แสดงว่าเป็นข้อมูลล่าสุดแล้วทีนี้เราไม่กดที่ percent change ของตรงนี้นะคะขอรอให้เขาสักครู่ percent change ของตรงนี้คลิกขวามันก็จะเรียงลำดับข้อมูลจากมากไปหาน้อยและอันนั้นก็จะเป็น total 733 ตัว ทีนี้นะคะเรียงลำดับข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ยเราไม่ไล่ไปดูเนี่ยหุ้นกลุ่มนี้ก็คือลงมา 28% ก็คือขึ้นแต่เราไม่ไล่ลงมาดูนี่ AH แบบเปอร์เซ็นต์ถูกไหมคะแต่เราไม่ต้องเลือกหุ้นที่มี amount ค่อนข้างเยอะ SPACK แบบนี้IHL ลงมาลงมา แต่ตอนนี้สิ่งที่เราไม่อยากจะดูก็คือว่า อันนี้เลื่อน เราใช้เมาส์ขวามือตรงนี้ก็ได้ ลองดูขวามือตรงนี้เนาะ เลื่อนลงมาก็จะได้ไวนิดนึง โอเค สำหรับของตรงนี้หุ้นตัวนี้อยู่ที่ตำแหน่งคือ 148 148 หมายความว่าอะไร คือเมื่อกี้ดูหุ้นคือ 700 กว่าเนี่ย total 733 ตัว 733 ตัวถูกไหมคะ และวันนี้หุ้นที่เขาบวกก็คือเนี่ย 0.241 up ขึ้นไปเป็นหุ้นที่บวก ถ้าลงไปก็คือไม่ลงก็คือเป็น0%ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหรือก็คือติดลบถูกไหม เพราะมันจับมากไปหาน้อย 148 ตัวนะคะ หารด้วย 733 700 กว่าตัวนะ แค่มี 148 ตัวขึ้น Larmy หันหลังก็คืออยู่ที่ 20%ก็คือวันนี้ก็คือมีหุ้นแค่ 20%มันคือขึ้นเท่านั้นก็คือว่า 148 ตัวนี้นะคะ 148 ตัวนี้ Larmy ไม่สามารถช่วยดูให้ทุกตัวอยู่แล้ว Larmy จะช่วยดูหุ้นที่มี amount มากกว่า 30 ล้านต่อวัน ก็คือวันนี้ AH 371 SPACK 65 ตัวนี้ IHL 117 ตัวนี้คือ PIMO ถัดมาก็จะมี ALT แล้วก็จะมี SAT แล้วก็ 2 ตัวนี้ Tisco and KCE นะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาดูหุ้นตัวเล็กก่อนเนาะสำหรับหุ้น AH นะคะ double click เข้าไปได้เลย double click เข้าไปได้เลย double click เข้ามาปุ๊บหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ พี่ทุกคนพอจำได้เนาะที่บอกว่า Larmy เคยซื้อตัวนี้ แต่ที่บอกว่าตัวนี้ Larmy คือซื้อสูงจริงๆ ซื้อที่ 12.1 ก็คือ 12.1 12.1 ตอนนี้ราคา 13% ก็ขึ้นมา 7-8% ระหว่างวันเคยขึ้นไปถึง 10% บวกกำไร10,000แต่สุดท้ายตลาดก็คือปิดที่ 13 บาทนะคะ โอเค ตอนที่ Larmy ซื้อคือประมาณของแถวนี้ของแถวนี้ตรงนี้นะ วันนั้นที่ซื้อนะคะก็คือวันหยุดเราก็ไปดูหุ้นเราก็ไปนี่แล้วก็อยากได้ของก็เลยเข้าไปแล้วช่วงนี้ก็เสียเวลามานานพอสมควรเลย อยากขายมันนานพอสมควร <laughs> แต่ไม่ได้ขาย แต่อันนั้นก็ซื้อไม่เยอะแบบพันหุ้น8,000หุ้นก็ประมาณสัก100,000 บาท โอเค ก็ถือไปถือไปจนถึงของเมื่อวานถึงจะใกล้จะหลุดต่อยแล้วก็วันนี้ถึงจะเขียวนะคะ เลยก็คือว่าถ้าเราเข้าผิดจังหวะเห็นไหมคะจริงๆแล้วจังหวะที่ถูกก็คือช่วงนั้นมัน sideway sideway ของตรงนี้เนี่ยเห็นแท่งเขียวใกล้ๆเราซื้อตรงนี้ช่วงนี้ก็ทำกำไรละแต่เราซื้อตรงนี้เห็นไหมคะซื้อและลงช่วงนี้เราก็อุดทุนแม้ว่าปัจจุบันนี้ยังเขียวแต่ปัญหาก็คือว่ามันช่วงนี้มันก็จะเสียเวลานะถูกไหมเลยวันหลังร้านก็ต้อง ก่อนซื้อก็ต้อง ดูในช่วงเย็นๆห้ามซื้อขายในระหว่างวันนะคะ นี่คือเป็นหุ้นตัว AH นะคะตัว AH นะคะแนวริบบิ้นแดงอยู่ถูกไหมคะริบบิ้นแดงตัวนี้มีลายใหญ่ตัวนี้ก็คือเงินทุนก็คือเข้ามา2วัน เข้ามาตัวเป็นคือ2วันละ โอเคตึงตึงตึงถ้าไปแล้วสำหรับสมาชิกวันนี้ก็ส่งมาให้ดูสมาชิกเป็นเชื้อสายอินเดียด้วยนะเก่งมากๆเลยเขาก็ช่วงนั้นก็ได้ THRE 30,000 กว่าแล้ววันนี้ก็ส่งอันนั้นก็ 30,000 กว่าให้ลาไม่ดูเก่ง ดีเลยตอนที่ตลาดดียังสามารถส่งพอร์ตเขียวๆส่งกำไรให้ลาไม่ดูถือว่าเยี่ยมนะคะในสมาชิกท่านไหนถ้ายังไม่เคยส่งการบ้านก็ส่งการบ้านให้ดูหน่อยนะ ถัดไปเราจะมาดูหุ้น SPACK นะคะหุ้นตัวนี้เรามาดูกันสิอ่ะแนวโน้มริบบิ้นแดงขึ้นแล้วช่วงนี้ระยะสั้นมันก็คือ sideway sideway ตอนนี้มันก็จะเริ่มที่จะไปเอา1วัน2วัน3วัน4วันละโอเคเลยนี่คือเป็นหุ้นที่ถือว่าแข็งแกร่งในช่วงนี้นะคะแต่ช่วงนี้ที่บอก Index ไม่ดีนะ Index เป็นไง Index เป็นไง Index ตัวนี้เห็นไหมคะเงินทุนออกเห็นไหมคะ2วันลงชนริบบิ้นแล้วก็ลงเลย ก็เตือนสมาชิกให้เล่นไม่เล่นหรือเราเล่นก็เล่นน้อยๆอยู่แล้วนะ ในช่วงนี้ไม่ว่าเป็นหุ้นอะไรก็แนะนำเล่นน้อยนิดนึงโอเคเนาะนี่คือเป็นหุ้น SPACK ริบบิ้นแดงมีรายใหญ่เงินทุนก็เข้ามาหลายวันละ ถัดไปก็จะเป็นหุ้น IHL นะคะ IHL Enter เลย สำหรับหุ้นตัวนี้ก็เป็นหุ้นที่แข็งแรงพอสมควรตลาดลงแต่วันนี้ขึ้นมาคือ 5-6% นะคะ หุ้นตัวนี้ก่อนเมื่อก่อนคือ11 บาทตัวนี้ลงมาถึงเหลือเท่าไหร่3 บาทกว่า เลยไม่ใช่ไม่ขายไม่ขาดทุนนะเลยถ้าแนวโน้มมันลงมันไม่ใช่ไม่ขายไม่ขาดทุนโอเคนะ โอเคแล้วของตรงนี้ดูจาก weekly chart สำหรับหุ้นตัวนี้สำหรับตัวหุ้นตัวนี้ IHL นะคะตรงนี้หุ้นริบบิ้นก็ยังเป็นแดงอยู่อ้วนมากขึ้นนะคะหยุดลงละแล้วก็เนี่ยเงินทุนก็ไหลเข้าดูจาก weekly chart ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ทีนี้นะคะเรามาดูที่ใน Daily chart สำหรับของตรงนี้เนาะ Daily chart ราคาก็คือจุดต่ำมันได้ยกให้ขึ้นแล้วเห็นไหมคะยกให้ขึ้นแล้ว แล้วสำหรับจุดที่สูงของตรงนี้มันก็ได้ทำ new high เห็นไหมเนี่ยจุดสูงตรงนี้นี่คือทำ new high ละแสดงว่าหุ้นเป็นแบบนี้จะเป็นแนวโน้มคือเป็นขาขึ้น ถ้าสมมติว่าเราตี trend line ไว้ เราสามารถที่จะ parallel line นะคะคลิกหาจุดต่ำมาหาจุดต่ำตึงอ่ะแล้วก็จะมาเลือกจุดที่สูง พี่ทุกคนรู้ว่าหุ้นเป็นแบบนี้ก็จะอยู่ใน channel ที่เป็นของตรงนี้เลยนะคะ ค่อยๆขึ้น เลยเราเรียนไปแล้วเราก็สามารถเอาความรู้ของเราก็จะมาอะไรมาประยุกต์ใช้เลยนะคะ ถ้าเขาแข็งแรงเขาก็จะสามารถที่จะทะลุอาจจะทะลุขึ้นชันขึ้นก็ได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามต้องรู้เลือกหุ้นเป็นริบบิ้นแดงก่อนริบบิ้นแดงแล้วที่ทางมันต้องขึ้น ที่ทางขึ้นแล้วราคามันต้องอยู่เหนือริบบิ้นแดงเป็นแบบนี้นะ เห็นไหมคะ ตอนนี้มีรายใหญ่ ตอนนี้ก็จะมีเงินทุน นี่ก็จะเป็นหุ้น IHL นะคะ ถัดไปเราจะมาดูหุ้นพิมโมนะคะพิมโมนะคะ ถือว่าแข็งแรงไหม แข็งแรง ดูสิ ราคาช่วงนั้นนะคะ ริบบิ้นสีเขียวก่อน ริบบิ้นสีเขียวหมายความว่าแนวโน้มมันคือลง แนวโน้มลงนะคะ ไม่ควรซื้อ ก็ลงจะซื้อทำไมถูกไหม ก็ไม่ควรถือ เพราะว่าคือขาลง ก็ไม่ควรซื้อเพิ่มนะคะ ไม่ควรซื้อถั่ว เปลี่ยนเป็นริบบิ้นแดงเราค่อยซื้อจุดนี้ ถ้าเราซื้อแล้วเป็นไงบ้าง <coughs> โทษทีช่วงนี้ก็คือถือ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นริบบิ้นเขียวเราค่อยมาขาย โอเคนะ แล้วสำหรับของตรงนี้นะคะ ราคาหุ้นมันก็จะ sideway อยู่ที่ขอบเขตตรงนี้ sideway ตรงนี้ breakout พี่ทุกคนก็สามารถซื้อได้ เพราะว่าเขาเลือกที่ทางเป็นแนวโน้มเป็นขาขึ้น และล่าสุดของตรงนี้มันก็จะมีรายใหญ่หรือหุ้นก็จะตึงตึงตึงขึ้นได้ง่าย ล่าสุดของตรงนี้ราคาพักตัวละแท่งเขียวใกล้ๆริบบิ้นแดงก็ซื้อได้ใน2วันนี้เราก็ทำกำไรได้ละ เลยละไม่แน่ใจว่าสมาชิกพี่ทุกคนได้ทำการบ้านไปไหม ถัดไปเราจะมาดูหุ้น ALT นะคะ ALT ต้องเป็น Set Market เนาะ Enter สำหรับหุ้น ALT นะคะ เรามาดูกัน ของตรงนี้นะคะ มันคืออะไรคะ มันคือเป็นริบบิ้น ก่อนหน้านั้นเป็นริบบิ้นแดงสวยมากเลยอ่ะ สวยมากๆ เปลี่ยนเป็นแดงซื้อ เขียวขาย ช่วงนี้กำไรนะคะ เยอะพอสมควร น่าจะมี100กว่าเปอร์เซ็นต์ดูสิ160%ใช้เวลาแค่4เดือน 79 วันที่ทำการนะคะ ของตรงนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นตรงนี้เป็นริบบิ้นเขียวให้ขาย ริบบิ้นเขียวขายตรงนี้มันก็คือเป็นขาลง แล้วขาลงตรงนี้ชนริบบิ้นก็ลงเห็นไหมคะชนริบบิ้นลง และล่าสุดของตรงนี้เปลี่ยนเป็นริบบิ้นแดง แต่เรามาดูกันนะ นี่คือเป็น high เก่า นี่ก็จะเป็นแนวต้าน นี่คือเป็นแนวต้าน เป็นไงบ้าง มันก็จะ นี่คือเป็นช่องว่างของตรงนี้เอง เป็นช่องว่างนะเลยพี่ทุกคนเราต้องมาระวังกันเนาะนี่คือเป็นแนวต้าน ตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดเริ่มเข้า เลยไม่รู้ว่าเรามีอยู่หรือเปล่า ถ้าเรามีอยู่ลองมาดูกันเนาะ ถ้าเราไม่มีช่วงนี้เราก็ต้องระวังความเสี่ยงด้วย ถัดไปเราจะมาดูหุ้น SAT หุ้นตัวนี้นะคะ เรามาดูกันเนาะเรามาดูกันหุ้นตัวนี้นะคะ จริงๆแล้วแนวโน้มใหญ่อะ คือยังเป็นขาขึ้นอยู่ดูจาก weekly chart ลองดูซิ weekly chart ของตรงนี้นะคะ SAT ริบบิ้นแดงกู้หวนกว้างขึ้นแท่งเขียวพักราคาพักตัวแล้วหยุดลงมาแล้วแท่งเขียวรายใหญ่ก็มากขึ้นคนติดดอยน้อยลง วันนี้ก็คือสมาชิกที่มาจากอยุธยา แล้วเราก็มาทำการปันตุ้ยกัน ให้เขาไล่ไปดูหุ้นดูหุ้นก็ดูถึงของตัวนี้ แต่ตอนนี้ซื้อได้หรือยังนะคะ จุดต่ำเรามาดูกันก่อนเนาะ Windows 1ก่อนเนาะ แนวโน้มก็คือจากจุดที่สูงล่าสุดตรงนี้นะคือในปี 2018 แต่เคยก่อนหน้านั้นยังมีเคยจุดที่สูงสุดอยู่ข้างบนเลยเกือบนะคะ20 กว่าบาทนะคะ หลังจากนั้นนะคะเรามาดูกันหุ้นตัวนี้ก็คือลงมาลงมาลงมาถึงตรงนี้ ล่าสุดของตรงนี้ก็คือว่า มันเป็นแนวโน้มขาขึ้นที่ชัดเจนอยู่แล้วก็คือว่าจุดต่ำพี่ทุกคนลองดูนะเนี่ยเห็นไหมคะจุดต่ำถึงจุดต่ำมันได้อะไรคะ ตี trend line ไว้เป็นแนวโน้มเป็นขาขึ้นอยู่แล้วเห็นไหมคะแล้วถ้าเราตีเป็นแบบ parallel line นะคะ เรามาดูกันนะคิดจุดที่ต่ำมาถึงจุดที่ต่ำแล้วจุดที่สูงตึ้งเห็นไหมคะระยะสั้นราคาก็จะอยู่ใน channel line จน channel ที่ของตัวของตรงนี้นะโอเคเนาะโอเค ทบทวนก็คือเนื้อหาให้ทุกคนรู้ว่า ถ้าเป็นแนวโน้มขาขึ้นจุดต่ำทำ new high จุดที่สูงมันก็ต้องทำ new high โอเคเนาะทำ new high แล้วมันยืนได้ไหมดูจากแนวโน้มใหญ่เมื่อกี้มันเป็นแนวโน้มเป็นขาขึ้นละนี่คือเป็นหุ้น SAT แล้วล่าสุดของตัวนี้ราคาทะลุริบบิ้นแล้วทะลุริบบิ้นแล้วมันหยุดมันไปได้ไหม มันจะไปได้ไหมนะคะมันดูกันนะคะรายใหญ่อยู่เงินทุนเข้าเนาะถ้าเขาสามารถเปลี่ยนเป็นริบบิ้นเต็งได้โอเค มันก็จะมีโอกาสที่เขาจะไปต่อ งั้นหุ้นตัวนี้จะไปไหนต่อเรามาตามดูกันนะคะนี่คือเป็นหุ้น SAT ถัดไปเราจะมาดูหุ้น Tisco นะคะ Tisco นะคะ Enter ได้เลยสำหรับหุ้นเป็น Tisco นะคะ เราช่วงนี้จะแนะนำสมาชิกก็คือว่า long term first short term next แนะนำสมาชิกไปดูที่ weekly chart ก่อน ดูจาก weekly chart ปุ๊บนะคะ พี่ทุกคนจะได้เห็นว่าหุ้นตัวนี้เป็นริบบิ้นเขียวเลยริบบิ้นเขียวทำไงดี ห้ามซื้อ ห้ามถือ ห้ามถัว เลยสำหรับหุ้นตัวนี้นะคะ เลยก็คืออยู่เฉยๆ ถือเงินสด โอเคนะคะ แล้วเรารู้ว่าหุ้นตัวนี้แนวโน้มใหญ่ไม่ดีละ ถ้าเราเล่นมันก็คือเล่นแค่สั้นๆ แล้วถ้าเราเล่นสั้นช่วงนี้นะคะ เราต้องหาหุ้นที่วิ่งแข็งแกร่ง ถ้าหุ้นที่วิ่งแข็งแกร่งนะคะ แข็งแรงมันต้องเป็นริบบิ้นแดงๆอ้ อ้วนริบบิ้นแดงทิศทางขึ้นริบบิ้นอ้วนแท่งเขียวใกล้ๆริบบิ้นแดงแบบนี้มันใช่ไหมริบบิ้นแดงก็จริงไม่ได้อ้วนมากก็ไม่ใช่แท่งเขียวใกล้ๆนะคะแล้วอันนี้คุณก็มันไม่มีรายใหญ่นะคะ เลยนี่คือเป็นหุ้น Tisco นะคะ ถ้าไปเราจะเป็นหุ้นตัวสุดท้ายสำหรับหุ้น KCE สำหรับหุ้น KCE ถือว่าเป็นหุ้นที่แข็งแรงดีเนาะโอเคสำหรับหุ้นตัวนี้นะคะเรามาดูกันเปลี่ยนเป็นริบบิ้นสีเขียวเป็นสัญญาณขายริบบิ้นเขียวลง ตรงนี้เปลี่ยนเป็นริบบิ้นคืออะไรคะเป็นสัญญาณซื้อ buy ไปแล้วเป็นไงริบบิ้นแดงให้ถือเราก็จะถือไปเลยแล้วหุ้นตัวนี้มันมีรายใหญ่เห็นไหมคะมันควบคุมราคาอย่างมั่นคงเลยก็คือจากราคาที่จากจุดที่ต่ำมาถึงจุดที่สูงเห็นไหมคะ124วันกำไรคือ 141% เยอะมากและพี่ทุกคนเคยได้กำไรแบบนี้บ้างไหมทีนี้นะคะเรามาดูกัน ถ้าเป็นสมาชิกพี่ทุกคนก็ซื้อแล้วก็ถือตามแบบนี้แต่ก็ยากเหมือนกันนะยากก็คือว่าอดทนยากมากนี่ อาทิตย์กว่าๆราคาไม่ไปไหนหรือติดลบ ใจเราก็จะเสียวแล้วนะบางคนก็คือ อาจจะเข้าผิดจังหวะโอเคซื้อสูงปุ๊บแล้วก็ลงมาหลายวันก็หนาวเลยถูกไหมเลยจังหวะซื้อต้องถูกต้องจังหวะซื้อที่ถูกต้องดูยังไงแนวโน้มใหญ่มันถูกแล้วเห็นไหมคะแท่งเขียวใกล้ๆริบบิ้นเต็งเราค่อยมาซื้อใกล้ๆเราค่อยมาซื้อเป็นแบบนี้โอเคไหม โอเคไหมคะพี่ทุกคนเข้าใจจังหวะซื้อขายนะ โอเคเลยอันนั้นจะเป็นเนื้อหาสำหรับวันนี้หุ้นที่เป็น top gainer สำหรับวันนี้เองก็จะ8ตัวไม่เยอะแต่อย่าลืมนะคะ Index First ช่วงนี้แนะนำคือเล่นน้อยๆนิดนึงเล่นแซนหรือไม่ก็นั่งทำมือและสิ่งที่สำคัญก็คือมาเรียนก็คือว่าพรุ่งนี้ก็คือบ่าย2ถึง4โมงเย็นนะคะลามิจะมาแชร์เรื่องวิธีเลือกหุ้นที่แข็งแกร่งถ้าเป็นสมาชิกแล้วนะคะสมาชิกไม่ต้องเข้ามาเรียนก็ได้นะคะสมาชิกแนะนำเข้าคลาสตอนเช้า 10 โมงครึ่งถึงเที่ยงจะเข้าคลาส Advanced Class ไปเลยนะคะอาจารย์ก็จะมาแชร์เรื่อง Dynamic Shift กับ Distribution ช่วยดูแนวรับแนวต้านช่วยดูภาวะตลาด Overbought Oversold เป็นวิธีเล่นสั้นไปด้วยเนาะ เลยสำหรับสมาชิกอย่าลืมนะคะพรุ่งนี้ 10 โมงครึ่งเรามาเรียนกันนะคะ และเรียนกับอาจารย์แม่นะคะแล้วสำหรับช่วงบ่ายก็คือสำหรับ All Investor All Investor ถ้าท่านไหนที่ยังไม่เคยเป็นยังไม่ใช่เป็นสมาชิกแต่สนใจ Homily อยู่นะคะสามารถจองเรียนในวันเสาร์วันอาทิตย์ได้นะคะวันเสาร์ตอนนี้เหลือที่นั่งแค่2ที่เท่านั้นนะคะพรุ่งนี้ลามิจะมาแชร์วิธีที่หาหุ้นที่แข็งแกร่งนะคะในเวลาบ่าย 2 โมงนะคะเวลาประมาณ2ชั่วโมงแล้วเรียนที่อาคาร PS Tower ชั้น 19 ถนนสุขุมวิท 21 นะคะ แขวงคลองเตยนะคะ กรุงเทพเบอร์โทรคือ 0991217408 พี่ๆทุกคนสามารถจองที่ได้เลยนะ แล้วถ้าสมมติท่านไหนยังไม่ได้กดติดตามสามารถพี่ทุกคนกด subscribe นะคะ subscribe แล้วก็เปิดกระดิ่งไปด้วย วันหลังนะคะ เราก็จะไม่พลาดวิดีโอที่สำคัญละ โอเค เลยสุดท้ายถ้าท่านไหนที่สนใจนะคะ มาลองฟังสัมมนาอ๋ออย่าลืม <laughs> ลืมพูดสัมมนาคือฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายโอเคนะฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วถ้าเราสนใจนะคะ สนใจมาเรียนหรือสนใจทดลองโปรแกรมของเราฟรี 7 วัน สามารถติดต่อ ID Line ได้ที่ HL19980808 นะคะเบอร์โทรคือ 0991217408 เลยค่ะ แล้วพี่ทุกคนคิดว่าวิดีโอมีผลประโยชน์ขอช่วยกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณพี่ทุกคนนะคะ Have a nice weekend นะคะ